สวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบมาเจอกับผมแหมแล้วเนาะกับรุจ Channel นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้มาตกปลานะครับออกมาหาดูหมายนะครับตกปลาสลิดนะฮะ ดูหมายแถวๆข้างๆทางนะครับเพื่อจะเจอเนาะ ก็ถือโอกาสมาทำคลิปนะครับทำคลิปบอกไอการเกี่ยวเหยื่อนะครับกับมีน้าๆท่านหนึ่งนะครับเราเป็นแชทข้อความมาหาผมว่านรุตช่วยทำคลิปการเกี่ยวเหยื่อให้ดูหน่อยครับนี่นะครับผมก็ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีเนาะ ก็เป็น อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่การตกปลาสลิดนี่การเกี่ยวเหยื่อก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ปลากินได้ปลานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีเหยื่ออย่างพ่องวันนี้ผมก็เตรียมเหยื่อมา สามอย่างครับอันนี้ก็คือมันมันหมูนะฮะมันหมูนี่ผม ที่ทำไว้นะครับเป็นมันหมูแม็กนั่นแหละครับ ก็ทำไว้นะครับผมเอาไปตกมาหลายรอบแล้วครับ นะฮะ อย่างนึงก็คือแคบหมูนะครับหน้าหน้าท่านั้นไปกับไอ้ถามผมว่าแคบหมูนะเกี๊ยวเกี๊ยวจะได้นะครับเกี๊ยวแล้วมันยุ่ยนะครับแคบหมูนี่มันมีอยู่สองแบบนะครับแบบไล่มันกับไอ้ ติดมันนะฮะอันนี้ผมได้หาได้เป็นแบบไล่มันมานะฮะ อีกอย่างนึงก็คือเตานะครับเตาก็คือเทานะครับสาลายน้ำจืดนะครับ เตานี่ผมก็ได้มาจากคุณหน้าตุ๊กนะครับคุณหน้าตุ๊กแต่ว่าเป็นแต่ว่าผมไปตกให้ หมายเดิมเนาะหมายป่าปานดำนั่นนะครับ หน้าเป็นเอามาให้มาแบ่งให้ผมนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับผมน้าตุ๊กครับ ช่องของน้าเอหรือว่าช่อง เอน้าลิ้นนะครับ Fishing Channel นะครับก็เป็น ตกปลาสลิดด้วยเหยื่อนี่ใครที่ชอบก็เข้าไปดูนะครับอยากหู้ก็เข้าไปดูได้ครับการทำนะครับนะครับช่อง YouTube เป็นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาพอวิธีการเกี่ยวกันครับ อย่างแรกนะครับก็คือแคบหมูนะครับ <coughs> ผมเอาแจน้ำไว้ก่อนละ นะฮะเนี่ยผมจะแจน้ำไว้สักแป๊บนะครับแคบหมูนี่คือต้องแจน้ำไว้ให้มันนิ่มก่อนนะครับ ไปสักแป๊บหนึ่งถ้าเราจับจับดูแล้วมันนิ่มก็เทน้ำออกนะครับตัวนี้มันจะกลืนน้ำมันจะดูดน้ำเข้าไปซับน้ำเข้าไปนะครับ ถ้านานเกินไปมันก็จะเละนะครับต้องไว้พอจับมันนิ่มๆแล้วก็เทน้ำทิ้งเลยนะฮะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับตัวนี้ ครับนาๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวระหว่างที่รอแคบหมูนะครับผมจะเกี่ยวมันให้ดูก่อนนะครับ มันนี่มันจะมีอยู่สองอย่างนะครับคือมันแข็งกับมันนิ่มๆนะครับผมแนะนำให้ใจมันที่นิ่มๆเนาะ มันจะเป็นการไอเป็นการง่ายต่อปลานะครับที่ไม่จะดูดเข้าไปนะครับ เหยื่อแข็งเกินไปมันก็จะไปกินนะครับพวกปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับมันผมก็ใจชิ้นเล็กๆนะฮะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับใครจะหั่นบางๆก็ได้นะฮะ แต่ผมจะใจแบบนี้คือถ้าสมมติว่ามันแข็งนะฮะ ถ้ามันแข็งนี่ผมแนะนำให้หน้าๆเดี๋ยวนะครับภาพมันจะเบลอๆหน่อย นะ ผมจะใช้ วิธีนะครับยิกนะฮะ ยิกมันให้มัน นิ่มๆนะฮะ ยิกมันเอามือยิกๆถ้ามันมันแข็งเกินไปนะฮะ ผมใช้มือเล็บยิกๆนะฮะแค่นี้ก็เละแล้วครับ มันก็จะนิ่มๆนะฮะ จากนั้นนะครับ เกี่ยววิธีการเกี่ยวนี่ นะครับเกี่ยวให้มันทะลุไปเลยครับ ทะลุไป ดึงขึ้นมาแล้วก็ ซับไปนะครับเหมือนเขาเกี่ยวขนมปังตกพวกป่านี่นะฮะ ถ้าไปแบบนี้นะครับ เห็นนะครับ นะครับ สำคัญนะครับตะขอ ตะขอปลายตะขอนี่ห้ามมือโพครับผม บอกว่ามือโพนะครับอันนี้อาจจะชิ้นเล็กไปหน่อยนะฮะ ห้ามมือโพเอาก็ถอยออกมาหน่อย คือมัน พยายามเนี่ยครับ มาให้มันเห็นปลายตะขอนะครับ เพราะป่าบางตัวนี่ เห็นนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับภาพเบอร์ครับผม นะฮะ นี่ครับผม นี่ไอ้มันอาจจะน้อยไปน้อยนะครับ คือปกตินี่ถ้าป่าบางตัวครับมันดูดเข้าไปนะครับ ถ้าไปเจอใส่ตะขอมันจะป่นเลยมันจะมาดูซ้ำนะครับผมปลายตะขอก็เหมือนเขากินพวกไก่พวกปลานะครับเวลาเจอใส่ก้างเขาก็ต้องคายออกมานะครับเนาะ นะฮะ ยิ่งเป็นปลาพวกระแวงระแวงนี่ ข้างเดียวครับ มันก็หนีแล้วครับ นะครับ มันง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวมาดู ตัวต่อไปครับผม นะครับเหยื่อต่อไปก็คือเหยื่อ เท้านะครับหรือเต้านะครับทางเหนือเรียกว่าเต้าเองเนาะเป็นเอามาย้ำกินกันนะครับ อันนี้เป็นมกเรียบร้อยแล้วคุณนตุกเป็นมกมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ที่เหลือจากที่ผมตกตะวันนะครับเป็นเอามาให้สองห่อ นะฮะ วิธีเกี่ยวก็คือ นี่ฮะ หยิบขึ้นมานะครับเป็นก้อนแบบนี้นะครับ เป็นก้อนแบบนี้ก็ จับ ตรงตูดตะขอนะครับ จับตรงตูดตะขอ นะ แล้วก็เกี่ยว นะครับดึงมาเป็นเส้น นะวันนี้คุณหน้าตู้เป็นกระสอนผมมาเนาะ นี่นะฮะ นี่มันเตามันจะเริ่มเละๆแล้วครับผม แล้วก็ม้วน นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับกล้องผมก็ มาทันสมัยนะครับเนาะเป็นกล้องมือถือนะฮะ เดี๋ยวนะครับ มันเตามันเริ่มเละแล้วครับผม แล้วก็ม้วนนะฮะดึงมาแล้วก็ม้วนม้วนม้วนที่ตะขอ นะครับผม หุ้มตะขอให้มิดชิดครับผม เพราะป่าพวกนี้ถ้าเจอตะขอปุ๊บนะครับดู นะ นี่มันไม่ค่อยชัดนะครับผมต้องขอโทษด้วยเดินเด้อ นี่ฮะ คุณผู้ชมครับ หุ้มตะขอให้ดีนะครับนี่เตามันเริ่มเละแล้วนะ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ เวลาปลาดูดมันก็ดูดเข้าไปปุ๊บนี่นะครับเวลาเขาพันไว้มันจะบรรลุง่ายนะครับเตามันเป็นพืชน้ำนะครับเวลาลงลงไปในน้ำมันจะฟูตัวนะครับ ลอยอยู่ในน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแคบหมูกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แคบหมูมันก็นิ่มแล้วนะครับเทเทน้ำทิ้งเลยครับผม ให้มันมันมาดนะครับ เทน้ำเคียงให้มันมันมาด จากนี้ไปเขาก็เก็บใส่ในในถุงหรือในกระปุกไว้นะครับเพื่อให้มันโดนลมอันนี้มันจะแห้งนะฮะ ตรงนี้มันก็นิ่มพยายามจับดูครับให้มันนิ่มถึงข้างในนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมมาเกี่ยวให้ดูครับผม นะครับแคบหมูเวลาเขาแช่น้ำแล้วมันก็จะนิ่มๆเลยนะครับถ้าเป็นพวกแคบหมูแบบติดมันนะครับตรงมันมันจะ เละหน่อยนะครับมันจะเกี่ยวค่อนข้างที่จะยากนะครับมันก็ใจได้เหมือนกันครับผม เอาก็จากนั้นเขาก็ เอาออกมาหน่อยนึงหรือใครจะใจอย่างตัดก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะเอาง่ายๆแล้วครับ ยิกออกมา ตรงหนังจะเกี่ยวง่ายกว่านะครับ เกี่ยวง่ายกว่าตรงที่เป็น ไอ้กากมันนะครับ ตรงแต่ตรงกากมันก็กินดีเหมือนกันนะครับ มันเป็นมันนะครับเนาะ เนี่ย เกี่ยวกับเกี่ยวธรรมดาครับผมเอามาชิ้นใหญ่ๆน้อยก็ได้ครับ แล้วค่อยแต่งเอา สำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับอย่าให้เห็นปลายตะขอครับ อย่าให้เห็นปลายตะขอนะ นะครับใครกลัวมันใหญ่ไปก็ ยิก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 ออกสักหน่อยนะครับมันออกออกง่ายอยู่แล้วครับแค่หมูครับ เกี่ยวแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ตะขอมุดให้ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันนิ่มอยู่แล้ว ป่ามันดูดง่ายครับผม แค่หมูเนี่ยนะฮะมันก็รูดง่ายไปนะ โอเคครับผม เกี่ยวกับสามอย่างนะครับที่ผมบอกไปนะฮะ ใจก็มาบอกนะครับเนาะ โอเคเพราะผมก็ยังบอกค่อยเก่งแต่นะฮะ โอเคครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับสามวิธีการเกี่ยวเหยื่อสามสามแบบนะครับก็มีเตานะครับเนาะมันแล้วก็จะเป็น ไอ้แคบหมูนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมบอกอีกอีกน้อยนึงนะครับคือมันนี่พยายามเกี่ยวให้มันทะลุนะครับเกี่ยวทะลุแล้วก็ ค่อยๆถอยถอยตะไอ้ถอยมันออกมาให้มันหุ้มตะขอสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันบางครั้งมันเหนียวนะครับเวลาเขาวัดมันจะมาทะลุถึงปากปลานะครับโอเคครับไอ้คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้รุด Channel นะครับได้ทำคลิป ต่อไปนะครับผม นี่เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ <laughs> พูดง่ายๆเวลามีคนดูครับ ไอ้มีคนดูมีคนคอมเมนต์ให้กำลังใจมันกับมีกำลังใจนะครับที่จะทำที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ ผมก็อู้บ่ค่อยเก่งนะครับเนาะต้องกุ๊กกุ๊กกักกักพ่องนะ <laughs> ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมในหน้าๆด้วยนะครับที่อู้บ่ค่อย ไอ้ลื่นแต่ฮื้อนะครับผมมันอู้บ่ค่อยเก่งนะฮะโอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมนะครับ วันนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนหน้าๆนะครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับผม